ไปไปไปเน้นไม่ไม่ไม่ลืมลืมลืลืมยากยิ่กว่าแล้วกดมีตัวกดดูอยากดมดูบอกนี่เฮ้ยโอ้ยไกเนาะ 对啊。 าวสิงนาเองก็ได้เดินทางมาพี่น้องเนาะทางบ้านนองมหรือบ้านลาพี่น้องคือเก่าได้เดินทางมา3คนเนาะพี่น้องทางบ่คําเพิ่นก็อ่าสวัสดีเด้อเนาะได้เจ้าแล้วบ่ฮะได้แล้วแม่นๆกําลังัดคลิปกําลังัดคลิปบ่เออเด้อแม่ันนี่เด้อโอเคโดยเนาะเดี๋ยวไปหาทางบ่จิตเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะก็สบายดีเด้อพ่อพี่น้องเ้สิสุขสุขคนนั่นแหละ เนาะินดึงเข้ามามาสมมาเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวเสียงนาเนาะพี่น้องเนาะนี่ทางบ่าวเสียงนาเองก็ได้มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีในเบิ่งในสมคือเก่าขนาดพี่น้องเนาะจังไรก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวเสียงนาน้ำพี่น้องเนาะแต่ทีมงานน้ำพี่น้องเนาะทางสร้างแก้วเพิ่นเห็ดบันไดเนาะพี่น้องเคื่อน้องมาตอนนี้กำลังดำเนินการพี่น้องเนาะเห็ดบันไดก่อนยังบ่ได้ใส่บานประตดูด้วยพี่น้อง đây baba tôi ngon, thôi chị còn cắp, chị tân cắp, chị tân đó chít tân cả chị tân này chị tân cắp, chị tân này chị tân cắp, chị tân đi chị tân cắp, chị tân cắp, đi tân cắp, chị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  cái bắt của cái bắt đầu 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 cái cái bắt đầu cái cái bắt này cái cái bắt đầu cái bắt đầu cái bắt đầu cái cái bắt đầu cái cái bắt đầu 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 cái bắt đầu

ตัดไม้ตัวนี้เนาะตัดแปนเอาแม่แล้วกันที่ขึ้นมาในต่้มาได้แล้วค่คือมืไหรเนาะมื่อไรเรก็ได้เพิ่งจะมาในี้แล้วนี่เด้อเอามาให้เบิ่์รก่อนมาอ่านเด้อยาวกตัดยาวไปต้องก้มรถแล้รอชัดท่กันต้องก้มรถเลยชัดทิ่ให้พิ่มาทำได้ตั้งกัเลยชาดิจะเบิ่งนทีแม่นี่ดินตามนดิบเวียนลงนงวันตั้บ่ But do luôn gần tổ and then you don't laugh. What tham gia? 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 What คิดเห็นได้จต่คิดเห็นในอนาคตต่อไปครับตัดนอกเองเขาแต่ว่าอันนี้มันก็งามยุ่งอี่น้องกนะงนาะแต่ว่าข้อเหตเพื่อคนคนสูงเลยจ้ะเพื่อเพื่อเอาตู้เสื่อผ้าขึ้นแบบนี้เห็นไหมเดี๋ยวเาดูแม่เพื่ออนาคตจะขึ้นง่ายเนาะเพราะว่าเป็อย่างบ้านทางนี้เนาะโอ้ยบ่อเป็นยังเป็นยังหรอกขอเพียงมีอันน่ะอะไรเขาขังอันเนี้เนาะเป็นยังเอ็มเอ็มพาบ่เออใส่นี่ขึ้นเพียงเพียงต้นียเลย Em, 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 em thiêng là Ôi à, dài dài mày sao là Bú bền thì thường thường đàn là Cái đồn nó cắn không mua em đi Có một vị đấy oh. ừ. nó, Là quang đỏ phai xảy đấu thì cái này lùng lùng đấy nó vàng thay đàn Cứ dùng nó ừ. Hết sang phút đó quay xét à Nó khuyên mắt xa thiết, nó này thì <laughs> tắt bọn, thì tắt lên bọn đều bảo tắt đó Vâng ừ. ừ. Thì bật xuống tắt Tắt tụi bà tê Vâng Bây giờ chắc sẽ tắt bọn tê Tắt lên bọn Ừ, chắc sẽ chắc, chắc nó bọn tắt Ừ Chắc luôn đấy Bắt khay giúp bọn bà này, này. Ừm, ừ. chắc không Ừm à, Chắc ừ. không Chắc không Chắc không Ừm Xuyên Xuyên À, nó bật, nó Ừm Ừm Ừm, chắc không Để nó cứu đi

จ๊ไข่ฮะนี่ดิเด้องตัดบ่ตัดบ่ด่นลมตันยางเนาะเรเตัดเย่ก่อนบ่ม่ันลเาเอาจากสีตตัดเนตัดบ่กานี้ก่อนนะต้งขีมันเีกอาเนาะวันเแล้วก็จะมาเฮ็ดมันนป่น

아이 ư t h tích thì... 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 cô... Còn... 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 hợp Thế... nghe... <t représent Maintenant. cười> với tìm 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 con tìm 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 này tìm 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 เวรนกใคเห็นคนรู้เอายังไ่เลิกคนตีด้วยใช่คนแกใช่ป่ะเนี่ยน้อนาอโอ้ม่นเน๊ตตีเนาะมันเป็นรึเปเอ้ยต้องาจะบอยบอยคนชายเลยห บริอะไรเนาะเนอะรง้นหอดูดูแคแออไหมออกเหมือนอเนาะนี่คือวาชีเจ้าชบ้านนองในเพื่อนในเรื่องประตูบันไดเด้อองี้องยบเนาะกันไว้

เจียบพีชมาเนาะเขาขอดนวยถือมืออยู่บถือขัดระวังเนาะรือไงบระวังระวังระวพี่โดนมือแต่กันดิขอีมือน่อยระวัง่งรเนาะอวมือับอืัเอาเอะถมือับะเดีวะวตัดวันยังเลยว่าถือกวันีเราไปถมือตัวนี้เนาะแน่ Bạn à. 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 đi tất yếu à. không bắt đầu cặp mẹ mặt mẹ mặt mẹ mặt mẹ bàn mẹ mặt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  mẹ mẹ mặt mẹ mẹ có mặt mẹ không mẹ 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 mẹ

ตกขอลไปตกซานเนาะตเพื่อนเป็ดเส้นเนโอเคยไปเนาะข่าเป็ดเส้นเลยกวไรกับเป็ดข้าวเป็ดเส้น่ยาเลยแหละยา

เปสิเป็นเทน้านองพี่เบ้ยงเบอแเเเบเลกบแล้วต้องตอเขกแล้วมังกบแอนมันมาอดถอดคันั่นเหรอแม่ด้ยบ่เบิ่งน้ำแล้วหนกบลงมาในถ้าคุณถ้าคุณน่ได้แล้แล้วเนาะ้างได้ล้เะงเลยก็ลงยืนอยู่ตางพุนมันจะอยู่ยากระตางที่สบายกว่าอยู่นี่แห่ทรานี่อ นาะพี่น้องเนาะก็คือสีประมาณนี้แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะเดือนนองหมายเป็น้องเนาะเป็นน้องเขาเท้าแล้วไปอีกขั้นตอนหนึ่งพี่น้องเนาะยังเดือดแต่ใส่บานประตูเป็นน้องเด็อบันไดก็แล้วแล้วเอ็มพาก็แล้วแล้วพี่น้องเดือดแต่ใส่บานพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทั้งหมดเช่นไรเองก็จะขอจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะขอเอ็กซ์คใส่ให้พุ่งไปเพี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุู๊ตคนเนาะปีใหม่นี่ก็ควอยู่ดีมีแฮง ທັງ c á ຂໍໄປໄນ້ອງໍໃລົງດ້ລົີໃໝ່ຂໍໃຫ້ກົນນາະສັບິບນທາງບ່ກ່ວຄໍາສບສບາຍດສດ